ถ้าเจ้าเข้าไปในปฏิสนธิวิญญาณของพ่อแม่ในไข่ที่เป็นคนเจ้าได้เป็นคนเพราะฉะนั้น คุณแม่คุณพ่อเลี้ยงหรือเปล่าก็ช่างให้แบบเป็นมนุษย์ให้แบบเป็นคนมานี่พระคุณเหลือหลายแล้วนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ยุคนี้มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเอง กับซีรีส์ช่วงที่ 1 คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัยใหม่ เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของพวกเราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้นำเสนอข้อคิดธรรมะเกี่ยวกับการตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ซึ่งปัจจุบันนะคะ คุณพ่อคุณแม่บางท่านค่ะ ปล่อยให้ลูกเกิดมาแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงดู หรือบางคนนะคะ คลอดมาแล้วก็ทิ้ง จึงเกิดคำถามขึ้นในใจของผู้เป็นลูกค่ะ ว่าทำไมเราต้องตอบแทนพระคุณ ความกตัญญูควรมีไว้ให้กับคนที่คู่ควรไม่ดีกว่าหรือ วันนี้หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านก็ได้เมตตามาให้หลักคิด และวิธีปรับใจ ในเรื่องแม่ท้องแล้วทิ้ง ทำไมเราต้องตอบแทนพระคุณ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าถ้าเราได้ฟังคำตอบจากท่าน เราจะคลายความสงสัยและปรับใจได้อย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
คุณค่าในการเกิดเป็นคนเนี่ยไม่ธรรมดา นั่นเป็นยังไง ดูคุณค่าของวัตถุทั่วๆไปก่อน ก้อนดินก้อนเดียวกัน มีดินเหนียวหนึ่งก้อน ถ้าแค่เอามาทำตกตกหล่นหล่นในบ้าน เดี๋ยวก็เลอะ เดี๋ยวลูกคนนี้จะต้องลงโทษกันซะแล้วทำบ้านเลอะเทอะ ดินเหนียวก้อนนี้ ถ้าเอาไปปั้นเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตา แม่กลับมาเห็นเขาคงชมนะลูกแม่เก่งแต่ว่าถ้าดินเหนียวก้อนนี้ ลูกฝีมือดีมากปั้นเป็นพระพุทธรูปขึ้นมาเป็นพระพุทธรูปแล้วคุณค่านะยิ่งเพิ่มขึ้นอีกแบบเนี่ยมีความสำคัญจำแบบมีความสำคัญเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคิดให้เยอะในโลกนี้เวลาเกิดเนี่ยไม่ว่ามนุษย์หรือว่าสัตว์เดรัจฉาน เวลาเกิดมันต้องมี แบบ ปฏิสนธิวิญญาณเวลามาเกิด เราอาจจะมองไม่เห็น วิทยาศาสตร์บอกแต่ว่าเชื้อของพ่อผสมกับไข่ของแม่ก็เกิด เป็นตัวขึ้นมาเชื้อของพ่องัวแม่งัวผสมกัน ออกมาได้ลูกงัวเชื้อของพ่อแม่ที่เป็นคน ออกมาเป็นคนถ้าพ่อแม่เป็นสัตว์เจ้าก็เป็นสัตว์แต่ถ้าเจ้าเข้าไปในปฏิสนธิวิญญาณของพ่อแม่ในไข่ที่เป็นคนเจ้าได้เป็นคนเพราะฉะนั้น คุณแม่คุณพ่อเลี้ยงหรือเปล่าก็ช่างให้แบบเป็นมนุษย์ให้แบบเป็นคนมานี่พระคุณเหลือหลายแล้วนี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ยุคนี้มองไม่เห็นในฐานะที่เป็นพระ ขอพูดไว้ตรงนี้มันต้องมีปฏิสนธิวิญญาณด้วยปฏิสนธิวิญญาณนั้นเมื่อเข้าไปในไข่นี้แล้วถ้าไข่ผสมแล้วนี่เป็นสัตว์ เข้าไปในนั้น คุณก็เกิดเป็นสัตว์ถ้าเข้าไปในคนคุณก็เกิดเป็นคนเพราะฉะนั้นถามตัวเองดูว่าถ้าตอนนี้นะเกิดเป็นสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งจะมีหน้ามาถามหลวงพ่อไหมเนี่ยว่าทำไมต้องมาดูแลพ่อดูแลแม่ด้วยเขาไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงไม่เลี้ยงนั่นยกไว้ได้ต้นแบบเป็นกายคนนี่ก็อื้อหือแล้วส่วนเราจะมีกำลังเลี้ยงดูท่านเท่าไหร่ ทำจะให้เต็มความสามารถเพราะนี่ถ้าไม่ได้เกิดเป็นคนนี่คุณก็จบเลยเหมือนกันดูให้ดีแล้วเกิดเป็นคนมันจะเหนือกว่าสัตว์ตรงไหนเหนือรู้ไว้ด้วยมนุษย์เป็นสัตว์โลกประเภทเดียวที่ฝึกให้รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปได้สัตว์อื่นอย่างมากก็งัวควายฝึกให้มันไถนาได้ แต่จะให้รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปทำไม่ได้มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่ทำได้เพราะฉะนั้นคุณแม่ให้กายมนุษย์มา ให้ใจมนุษย์มาส่วนเกิดขึ้นมาแล้วท่านจะได้เลี้ยงหรือไม่ได้เลี้ยงเราเหตุจำเป็นอะไรก็ตามทีเรื่องของท่านแต่เพราะคุณตรงนี้เหลือหลายแล้วตรงนี้ต้องฝากกันเอาไว้ด้วย อย่าดูเบานะลูกส่วนว่าทั้งเลี้ยงดูด้วย ให้การศึกษาด้วยหางานทำให้ด้วย แต่งงานแต่งการแล้วดูแลให้ด้วยให้มรดกด้วยโอ้ยมันของแถมให้เองเกิดมาเป็นคนก็ดีแล้ว มองพระคุณแม่ให้ออกชัดดีไหมลูกไปทำซะนะ
การเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีค่าและแตกต่างจากสัตว์ คุณพ่อคุณแม่จะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงเรานั้นยกเอาไว้นะคะ ได้ต้นแบบเป็นกายคน ได้ฝึกให้รู้ดี รู้ชั่ว รู้บุญ รู้บาป ประเสริฐที่สุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วค่ะ กว่าที่คุณแม่จะอุ้มชู อุ้มท้องเรามา 9-10 เดือน เป็นพระคุณอันล้นพ้นที่ได้เกิดมาเป็นคนค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ให้กายมนุษย์มา ให้ใจมนุษย์มา พระคุณตรงนี้มีมาก มองพระคุณแม่ตรงนี้ให้ออก ดูแลท่านให้สมควร ทำให้เต็มความสามารถ มองภาพตรงนี้ชัดนะคะ คนก็จะเข้าใจว่าทำไมเราต้องตอบแทนพระคุณท่าน สำหรับข้อคิดธรรมะ เรื่องแม่ท้องแล้วทิ้ง ทำไมเราต้องตอบแทนพระคุณ ที่หลวงพ่อทัตตชีโวค่ะ ท่านได้มาไขข้อข้องใจ ให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ ว่ามีค่าแตกต่างจากสัตว์ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามาหรือเปล่าก็ส่วนหนึ่งนะคะ ให้แบบความเป็นมนุษย์ ให้แบบเป็นกายคน การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกให้รู้ดี รู้ชั่ว รู้บุญ รู้บาป ประเสริฐที่สุดของการเกิดมาแล้วล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมมองภาพตรงนี้ชัดนะคะ เราก็จะมองพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ออกค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้สมควรเต็มความสามารถที่เราจะทำได้นะคะ และสำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ บุคคลที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อท่านนี้นะคะ ก็ได้นำเอาหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อ ในเรื่องเป็นคนจริง รู้จริง และก็ทำจริงค่ะ ซึ่งเป็นต้นแบบของลูกศิษย์ทั้งหลายให้เดินตามรอยท่าน ส่วนเรื่องราวความประทับใจของลูกศิษย์ท่านนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ก็ตั้งแต่ปี 2526 ก็รู้จักวัดพระธรรมกายแล้วก็มาปฏิบัติธรรม ก็ฟังก็ซึมซับไปบ้างนะครับ แล้วก็พอปี 2527 ก็เข้าอบรมธรรมทายาท ก็เริ่มที่จะได้เรียกว่าซึมซับคุณธรรมจากหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เมตตาก็จะปิติมากหลวงพ่อจะนำฉันเช้าแล้วก็เล่าธรรมะตลอดก็จะได้ศึกษาธรรมะจากหลวงพ่อเรียกว่าใกล้ชิดแล้วก็เรียกว่าประทับใจจนมาปี 38 ก็ตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียกว่าสร้างบารมีกับหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อก็ชวนเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่หลวงพ่อท่านขยายงานพระศาสนาไปต่างประเทศก็คือตัดสินใจลาออกจากอาจารย์มาสร้างบารมีที่วัดกับหลวงพ่อเลยอะไรเงี้ยพอหลวงพ่อชวนก็มาก็เป็นช่วงที่จังหวะที่หลวงพ่อท่านเมตตามากเหมือนกับว่าท่านก็พอดีขยายงานก็มีการตั้งสำนักใหม่อะไรเงี้ยนะครับแล้วท่านก็ชวนเข้ามาอยู่ในทีมท่านก็ให้คิดงานเองอะไรเองหมดเลยจากความรู้ความสามารถที่เรามีจากที่เราศึกษามาทางด้านนิเทศศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับเราก็ทำข่าวรับอรุณแล้วก็มาอ่านข่าวใน สภาจากอ่านธรรมะอ่านโอวาทอะไรเงี้ยครับแล้วก็แจ้งข่าวสารอะไรต่างๆงานบุญในสภาก็ตั้งแต่ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งแล้วก็หลวงพ่อก็จะเทศต่อแล้วก็ให้พรอะไรต่างๆในส่วนที่พอเราทำข่าวตรงนั้นแล้วก็ได้อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยเราก็จะได้เห็นอย่างเวลาที่มีแขกมากราบท่านขอพรท่านหรือว่ามีเรื่องปัญหาอะไรต่างๆมาให้ท่านแก้ปัญหาเนี่ยเราก็จะได้รับฟังไปด้วยเพราะเราอุปถัมภ์อยู่ใกล้ๆคุณธรรมของพ่อก็เวลาที่ท่านจะสอนให้คนดูแลลูกอย่างเงี้ยให้สอนให้เขากราบเท้าพ่อแม่ก่อนนอนไหมมันไม่ใช่แค่ได้คุณธรรมเฉพาะลูกสิ่งที่หลวงพ่อให้เป็นเหตุเป็นผลก็คือการที่ลูกมากราบเท้าขอพรพ่อแม่ก่อนนอนก็คือพ่อแม่เนี่ยจะต้องมีความดีก่อนหลวงพ่อก็บอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นคุณธรรมที่ซึมซับไปสู่ลูกในขณะเดียวกันพ่อกับแม่เองเนี่ยก็ต้องมีคุณธรรมในการที่จะถ่ายทอดให้ลูกด้วยเราได้ฟังทุกครั้งเราก็ประทับใจเรามองในความเป็นนักปราชญ์ของท่านด้วยพระไตรปิฎกแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ยหลวงพ่ออ่านเป็นร้อยรอบพี่ยังมองอีกในมุมหนึ่งของท่านคือท่านเป็น นักวิทยาศาสตร์คือท่านจะทดลองไม่ได้ทดลองคนอื่นนะทดลองกับตัวท่านเองท่านไม่ได้แค่ไปฟังไปจำไปอ่าน แล้วเอามาสอนเราแต่ท่านทำให้ดูปฏิบัติให้ดูเพราะท่านบอกว่ามันไม่มี GPS ไปสวรรค์หรอกนะถ้าเราไม่มีบุญนะแล้วเราไม่ได้เข้าถึงธรรมะไม่มีทางไปตรงนั้นได้ดีไม่ดีอาจจะหลงทางตกนรกไปก็ได้แล้วก็เอาสิ่งที่ตกตะกอนจากที่ท่านทำเอามาถ่ายทอดให้ลูกๆคุณธรรมที่หลวงพ่อทำให้เห็นเนาะสิ่งที่ประทับใจก็คือหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนจริงต้องบอกว่าท่านทำจริงรู้จริงแล้วก็ปฏิบัติทดลองตัวเองจนแบบรู้แจ้งอ่ะแล้วถึงจะมาถ่ายทอดให้ลูกๆเมื่อท่านรู้จริงท่านทำจริงเนี่ยเราจะได้ยินจากที่เราฟังเทศจากท่านบ่อยๆว่าชัดไหมถ้าไม่ชัดท่านพร้อมที่จะอธิบายใหม่ เริ่มใหม่ นี่คือสิ่งที่ ประทับใจหลวงพ่อแล้วก็ในเรื่องของความเป็น เรียกว่าแนวหน้าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยหลวงพ่อจะเป็นธงที่นำหน้าและเราก็จะมองเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติเดินตามรอยท่านไป ก็เลยรู้สึกว่า รักท่านอ่ะ
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีระสุภะนะคะ ที่ท่านได้ความเป็นต้นแบบจากหลวงพ่อทัตตชีโวในเรื่องของการเป็นคนจริงทำจริง และก็รู้จริงค่ะ ซึ่งหลวงพ่อนะคะก็เป็นทั้งครู เป็นนักปราชญ์นักวิทยาศาสตร์ค่ะ ท่านชอบทดลองค้นคว้าและก็มาปฏิบัติกับตัวเอง ท่านไม่ใช่แค่ไปฟัง ไปจำ ไปอ่าน และเอามาสอนเรานะคะ แต่ท่านทั้งค้นคว้าทำให้ดูและปฏิบัติให้เห็น เมื่อดีจริงค่ะ ท่านก็จะมาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ สิ่งเหล่านี้นะคะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีระสุภะค่ะ ได้เดินตามรอยท่าน ดังนั้นนะคะการทำจริงก็คือการมุ่งมั่นทำให้สำเร็จโดยไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรค คุณผู้ชมสามารถนำหลักปฏิบัตินี้ไปใช้ได้นะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ